เมนูจัดการร้านนะครับผมพอเรากดเข้าไปแล้วเราจะพบกับ หน้า pop-up ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็จะมีเมนูย่อยอีกห้าเมนูนะครับผมก็คือเมนูประเภทสินค้าแล้วก็รายการสินค้าแล้วก็สกุลเงิน ตั้งค่าบิลหน่วยนับนะครับผม ประเภทสินค้านี้ก็คือ ที่อยู่ในหน้าขายครับข้างบนก็คือตรงนี้ นี่ในล็อกนี้ นี่อันนี้เรียกว่าประเภทสินค้าครับผม อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นรายการสินค้าครับผม อย่างแรกเลยก่อนที่เราจะทำการนำเข้าสต็อกของเราเราก็ต้องมีรายการหรือว่ามีประเภทสินค้าก่อน สมมติผมจะยกตัวอย่างการเพิ่มประเภทสินค้าเข้าไปก่อนก็คือไปที่เมนูการ เพิ่มประเภทสินค้านะครับผมกดเข้าไปเลย ผมจะเพิ่มเป็น ผมขออนุญาตเพิ่มเป็นอื่นๆสักหนึ่ง อื่นๆแล้วก็ทำการกดบันทึกได้เลยถ้าสังเกตดีว่าด้านขวามือตรงนี้ครับจะขึ้นแค่ว่าคำว่าบันทึกอย่างเดียวจะไม่มีคำว่าแก้ไขแล้วก็ลบ ก็คือสามารถบันทึกเข้าไปได้ทุกครั้งครับผมถ้าขึ้นคำว่าแก้ถ้าขึ้นคำว่าบันทึกอย่างเดียวกดเข้าบันทึกไปเลย แต่พอเราถ้าเราไปกดที่รายการสักรายการหนึ่งที่เราต้องการจะแก้ไขครับผม สมมุติว่าไปกดที่อื่นๆอีกครั้งหนึ่งกดตรงนี้รายการตรงนี้นะครับผมตรงนี้จะขึ้นมา ตรงนี้ เราก็จะสามารถแก้ไขข้อมูลอันเก่าได้ตรงนี้ก็จะไม่มีคำว่าบันทึกแต่จะให้กดคำว่าแก้ไขแทนคำว่าบันทึกครับผม แล้วไปดูว่าคำว่าอื่นๆเนี่ยที่เราเพิ่มไปประเภทนี้ขึ้นอยู่ในหน้าขายหรือเปล่าไปดูได้ อ่าก็คือตรงนี้ครับผมเราได้เพิ่มประเภทอื่นๆเข้ามาแล้ว ทีเนี้ยเราจะเพิ่มประเภทไปแล้วเราก็ต้องเพิ่มรายการเข้าไปในประเภทนั้นๆด้วยก็คือในช่องนี้ครับผม เราก็จะไปที่เมนูจัดการร้านเหมือนเดิมครับผมเราก็ไปที่รายการสินค้า พอเข้ามาแล้วเราก็จะเห็น มีอยู่สองชั้นก็คือชั้นข้างบนจะเป็นกรอบสีฟ้าๆตรงนี้ จะเรียกว่าช่องการเพิ่มรายการสินค้าและก็การแก้ไขรายการสินค้าเองข้างล่างก็จะเรียกว่าเป็นการ ค้นหารายการสินค้า เพื่อที่เราจะ คอยแก้ไขข้อมูลอันเดิมของเรา นั้นเดี๋ยวข้างบนจะเป็นการเพิ่มข้อมูลให้ดูก่อนนะครับผม อ่าอย่างแรกเลยทุกครั้งที่เราจะเพิ่มข้อมูลเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะเพิ่มไปในประเภทอันไหนนะครับผม สมมติผมที่เพิ่งเพิ่มไปอันเมื่อกี้ประเภทอื่นๆผมจะเพิ่มไปในประเภทอื่นๆแล้วก็มาใส่ชื่อรายการผมจะยกตัวอย่างเป็นรองเท้าแตะแล้วกัน รองเท้าแตะแล้วก็เลือกหน่วยให้กับสินค้าของเราครับสมมติรองเท้าแตะอาจจะเป็นคู่ อ่าประมาณนี้ราคาขายที่หนึ่งก็คือราคาขายของหน้าร้าน อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ผมตั้งเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ต้นทุนก็ใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ก็อยู่กับทางร้านครับถ้าใส่ก็จะ ดีมันจะอาจจะไปทำการกำหนดกำไรการหักอะไรเงี้ยให้ตอนทำสรุปยอดขายรวมได้ครับผม แล้วก็จุดสั่งซื้อนี้ก็คืออะไรจุดสั่งซื้อก็หมายถึงว่าในเมื่อถ้าเรามีสต็อกสินค้าอยู่ที่ ห้า ชิ้น แล้วเราทำจุดสั่งซื้อไว้ที่ สี่ ชิ้นอย่างเงี้ยครับผม พอเราสั่งซื้อหรือทำการขายไปแล้ว ให้เหลือน้อยกว่า สี่ ชิ้นอย่างเงี้ยครับผม มันจะไปตรวจสอบได้ในเมนูถึงจุดสั่งซื้อนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอตั้งไว้ที่ สี่ ชิ้นก่อน โอเค แล้วถ้าเรามีบาร์โค้ดหรือว่ามีสินค้าที่เราเพิ่มไปมีบาร์โค้ดเราก็สามารถยิงได้เลย หรืออ่าครับผม ถ้าไม่มีบาร์โค้ดก็บันทึกได้เลยครับตรงช่องนี้ สังเกตว่าจะไม่มีคำว่าแก้ไขแล้วก็ลบเหมือนอัน ประเภทสินค้านะครับผม อันนี้ผมจะเพิ่มเป็นเพิ่มเองไปก่อน ถ้าเราจะเพิ่มบาร์โค้ดผมแนะนำเป็นสักประมาณ ห้า หลักถึง หก หลักนะครับผม ผมเพิ่มไป สัก หก หลัก แล้วผมก็ทำการกดบันทึกเลยครับผม มันก็จะถามว่าคุณต้องการพิมพ์ข้อมูลใช่หรือไม่ ถ้าเราต้องการพิมพ์ก็กดใช่ ถ้าไม่ใช่ก็กด no ครับผม แล้วทีนี้มันก็จะเข้ามาอยู่ในช่องข้างล่างครับผม ช่องรายการค้นหาสินค้านั่นเอง เราให้สังเกตดีๆว่าช่องรายการค้นหาสินค้าก็จะมีการเรียกประเภทสินค้าของช่องนั้นอีกด้วยก็คือตรงนี้ เราจะเลือกกดดูทั้งหมดเลยก็ได้ ค้นหาดูสินค้า แล้วเราก็ต้องกดค้นหาตรงนี้นะครับ กดค้นหา มันก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยทุกประเภท อ่าทุกประเภทเลยนี่ แต่เดี๋ยวผมจะไปที่ประเภทอื่นๆที่เราเพิ่งเพิ่มไปคือตรงนี้ แล้วก็กดค้นหา มันก็จะโชว์แค่รองเท้าแตะอย่างเดียว สมมุติว่าเราต้องการแก้ไขข้อมูลสินค้าของเรา หรือว่าแก้ไขราคา เราก็เลือกกดในช่องนี้ได้เลย ค้นหาประเภทก่อน แล้วกดค้นหา ให้สังเกตดีๆว่าข้างบนเนี่ยครับ มันจะขยับ ขยับ นี่ ขยับ แล้วอ่า อันนี้ผมจะไปที่รายการประเภทอื่นๆอีกครั้งหนึ่ง พอเรากดไปแล้วใช่ไหมครับ อื่นๆ ตรงนี้จะไม่มีคำว่าบันทึก จะมีคำว่าแก้ไขแทนคำว่าบันทึก เราก็จะสามารถลบได้ อ่า สมมุติว่าตอนนี้จุดสั่งซื้อตรงนี้เราเป็นสี่ ผมจะแก้ไขให้เป็นห้า อ่า กดแก้ไขแทนคำว่าบันทึกครับผม แล้วก็เย็น ปึ๊บ อ่า แล้วมันก็ตอนนี้จุดสั่งซื้อของเราได้เปลี่ยนเป็นห้าแล้วครับผมตรงนี้ อ่า แล้วก็ถ้าเรามีสินค้าที่มีบาร์โค้ดอยู่แล้ว เราก็แล้วมีเครื่องปริ้นสติกเกอร์บาร์โค้ดอีก เราก็สามารถกดที่รายการตรงนั้นได้เลย ให้มันขึ้นไปอยู่ข้างบนก่อน เพื่อทำการเตรียมพร้อมที่จะปริ้นสติกเกอร์บาร์โค้ด สติกเกอร์บาร์โค้ดจะปริ้นตรงไหนก็คืออยู่ตรงมุมขวามือครับของหน้าจอ จะเป็นรูปบาร์โค้ดอย่างนี้ได้เลย เราก็กดปริ้น ทุกครั้งเลยเราก็ต้องเลือกขนาดก่อนครับผม อยู่ที่กระดาษเท่าไหร่ แต่ อันนี้ผมจะแนะนำเป็น สี่สิบ สามสิบ ก่อน ก็คือของมาตรฐานเครื่องเราเลยนะครับผม แล้วก็เลือกเครื่องพิมพ์เป็น ตัวนี้ละกัน เอ็กซ์ พี สี่สองศูนย์ ครับผม หรือว่าเป็นตัวตามรุ่นของมันที่เรามีครับผม แล้วก็กดพิมพ์ได้เลยครับผม ในหน้านี้หน้าการจัดการหรือการเพิ่มประเภทและเพิ่มรายการก็จะมีประมาณนี้ครับผม แล้วก็ เมนูหน่วยนับก็คือ หน่วยของสินค้าที่เราต้องการจะเพิ่มครับ ก็คืออยู่ตรงในหน้ารายการขายสินค้า ก็คือตรงนี้ ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มหรือแก้ไขก็สามารถไปที่เมนูหน่วยนับได้ตรงนี้ครับผม เข้าไปเพิ่ม อันนี้จะเป็นการแก้ไขแทนเพราะคำว่าบันทึกจะไม่ได้มีอยู่แล้ว เราก็สามารถลบได้ครับผม แล้วก็เมนูตั้งค่าบิล พอเรากดเข้าไปแล้วเราก็จะสามารถตั้งค่าบิลหัวบิลบรรทัดแรกได้ สมมุติใส่ชื่อร้าน ใส่ที่อยู่ของร้าน ใส่เบอร์โทรศัพท์ ในบรรทัดที่สาม ก็แล้วแต่ความสะดวกของร้านครับผม อันนี้ก็จะเป็นท้ายบิลครับ อาจจะใส่เป็นขอบคุณที่มาใช้บริการของทางร้าน แล้วก็เป็นเบอร์โทรก็ได้ครับผม กระดาษก็จะอยู่ตามเครื่องพิมพ์ของเราว่าเราใช้ขนาด แปดสิบ หรือว่า ห้าสิบแปด นะครับผม ถ้ามีโลโก้เราก็สามารถใส่โลโก้ได้ แต่ถ้าไม่มีเราก็กดออกตรงนี้ได้ครับผม กดออก อ่ะ อันนี้ผมจะใส่เป็นโลโก้ไปก่อน ถ้ามีบาร์โค้ดก็ บาร์โค้ดหรือ คิว อาร์ Code ในการชำระ ถ้ามีก็ใส่หรือถ้าไม่มีก็กดออกตรงนี้ได้ครับผม แล้วก็ทำการกดบันทึกได้เลย ครับผม ในหน้าเมนูจัดการร้านก็จะมีประมาณเท่านี้ครับผม